รู้สึกเจ็บเข่า
ใช่ค่ะ
เมื่อไหร่ยังไงฮะ
ตอนเดือนสิงหาค่ะ
ประมาณเดือนสิงหาเมื่อไหร่คะ
ใช่ค่ะ ปีนี้ค่ะ
เมื่อปีนี้
ใช่ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
คาดว่าดิฉันเดินมากไปหน่อยตอนช่วงนั้นนะคะ
อืม
อือฮึแล้วก็ คงจะเกี่ยวกับการที่เราเป็นนักกีฬาตั้งแต่ตอนเด็กด้วยมั้งคะและอีกอย่างหนึ่งดิฉันก็อุบัติเหตุ
เล่นกีฬาอะไรครับ
<laughs> เตะฟุตบอลกับผู้ชายค่ะ
นักบอลหญิงเรานั่งอยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะ อดีตเตะบอลไม่เตะผู้ชายใช่ไหมอาจารย์
ไม้บางทีถ้าผู้ชายดื้อๆก็เตะค่ะ
เป็นนักฟุตบอลเล่นกีฬาแต่มีอุบัติเหตุไหมครับตอนเล่น
ใช่ ตอนเล่นก็มีค่ะมีหกล้มมีอะไรทุกอย่างละค่ะคุณต้นใช่ค่ะ
ก็มีบ้างใช่ไหมฮะแต่เมื่อเดือนสิงหามารู้สึกเจ็บ
อือฮึ ใช่ค่ะเมื่อเดือนสิงหาดิฉันมีการนั่งเย็บผ้าด้วย
นั่งท่านั่งปกติ
นั่งนะถ้านั่งปกติแต่เย็บอยู่กับจักรนะคะ จากอุตสาหกรรม
ไม่ใช่จักรถีบใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะจากอุตสาหกรรมที่เราเหยียบเป็นมอเตอร์ค่ะ
จากอุตสาหกรรม อ๋อเป็นมอเตอร์เหยียบ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้ออกแรงอะไรมาก
ใช่ค่ะดิฉันก็คิดอย่างนั้น
แล้วมันเจ็บได้ยังไงฮะ
แรกเขาเริ่มบวมค่ะบวมนิดๆนะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะแล้วทีนี้ดิฉันก็ทำไงดี ดิฉันก็เลยนวด เอายาหม่องบ้างเอาอโรมาบ้างค่ะ
อืม อืมอืม
นวดแล้วเขาจะดีขึ้นอยู่สักประมาณ2 วันเขาก็จะเป็นอีกค่ะคุณต้นแล้วทีนี้มารวมกับดิฉันมานั่งเย็บผ้ามั้งคะ
ครับ
มันทับเส้นประสาทใช่ไหมคะ นั่นนะคะทีนี้
นั่งนานไหมฮะ
บางทีก็ลืมนะตีหนึ่ง
ไม่นั่งต่อเนื่องนานๆเนี่ยกี่ชั่วโมงฮะ
ต่อเนื่องค่ะประมาณ5 ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
ค่ะตรงนั้นเลย
ก็สุดท้ายก็คือ จากที่เจ็บเข่าก็ใช้ยาหม่องอโรมานวดไป
ใช้ยาหม่องอโรมานวดแล้วมีเครื่องนวดด้วยนะคะ
ไม่ไปหาหมอ
ไม่ไปค่ะ
ก็เลยผมก็เลยก็ไม่ทราบเลยว่าตกลงเป็นเพราะอะไร ถูกไหมฮะ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะว่าครั้งแรกอ่ะดิฉันทำอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะมันก็รู้สึกดีขึ้นแล้วทีนี้ดิฉันว่าเออถ้าเราให้เราคนคือให้คนอื่นเขานวดให้อ่ะ
อืม
มันท่าจะดีเพราะเราอ่ะไม่รู้ตรงนี้มันเป็นประมาณไหนใช่ไหมคะดิฉันก็เลยต้องขอบคุณคุณจิ
อืม
มันบ้านเราอยู่ฝั่งตรงข้ามกันดิฉันก็เดินไปร้านคุณจิ
ครับ
ทีนี้ก็เห็นเขาเขียนเอาไว้ว่านวดแก้อาการคุณต้น
อ๋อ
ค่ะ ดิฉันก็เลยเข้าไปที่ร้านคุณจิแล้วทีนี้ พออธิบายการนวดแล้วดิฉันลงคอร์สที <laughs> 22 ชั่วโมง
โอ้โห
ดิฉันลงไป3 คอร์ส
อ๋อ
แล้วก็นวดทีก็5 ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะคุณต้น แล้วก็บังเอิญ
คือนวดเนี่ยมันก็สบาย
ใช่ค่ะ
มันหายดีขึ้น
ใช่ค่ะดีขึ้นแต่
แต่ไม่หายขาด
ถูกต้องค่ะแล้วเขาก็มาใหม่เมื่อเริ่มที่จะยึดอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเรายังไม่ทราบว่าอาการของคุณ พี่จิตตนันเนี่ย
ค่ะ
เป็นอะไรกันแน่
ค่ะมัน
ถ้าให้อาจารย์สันนิษฐานจะคิดว่า
อือฮึ
ไม่มีบวมก็คงไม่อักเสบ
มันมีบวมนะคะอาจารย์มีบวม
อ๋อถ้ามีบวมก็มีการอักเสบเกิดขึ้น
ปวด
ค่ะใช่ค่ะมันมีบวม
ด้วยนะคะ ค่ะ
ใต้เข่าค่ะคุณต้น
ปวดบวม
ปวดบวมแต่ไม่ถึงขั้นที่เดินไม่ได้นะคะอาจารย์
อืม อ๋อค่ะ
ค่ะ
อืมแต่พอนวดก็ดีขึ้น
นวดก็ดีขึ้นแต่มันไม่หายขาดประมาณ2 วันมันก็จะเป็นอีกค่ะคุณต้น
อ๋อ
ค่ะ ทีนี้พอไปร้านคุณจิก็เลยแนะนำตัวสีชมพูให้ดิฉันรับประทาน
คือ2 วันก็ปวดบวมขึ้นมาอีก
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยเลือกที่จะลองมาทานบิมดู
ค่ะพอดีคุณจิพอทราบอาการเพราะดิฉันนวดเยอะกว่าชาวบ้านเขา
อืมอืม
ค่ะ คุณจิก็เลยบอกว่าเอาตัวนี้ไปกินดีไหมพี่หงเขาบอกอย่างนี้ใช่ไหมขอโทษดิฉันชื่อเล่นหง
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วทีนี้ดิฉันก็เลยลองหน่อยก็ดีมันมาจากมังคุดและดิฉันดีใจมากเพราะว่าตัวเองเนี่ยรู้ว่ามังคุดไทยเราจะเป็นอะไรที่ดีแล้วก็พิเศษมาก
อ่านี่ศึกษามาก่อนนะฮะอ่า
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้พอรู้ว่าเข้ามาจากมังคุดโอเคดิฉันลองเลยอ่ะใช่ค่ะ
ลองเลยลองยังไงฮะ
เช้า2 เม็ดเย็น 2เม็ด
เช้า 2 เม็ดเย็น2 เม็ด
ใช่ค่ะแต่ทีนี้อาการของดิฉันมันเริ่มแค่7 วัน จริงๆที่ไปเจอบีมอ่ะดิฉันเป็นก่อนคุณจิ แนะนำอ่ะ7 วัน
อืมอืม
ไม่ได้เป็นนานเพราะว่าตัวเองรู้จักเกี่ยวกับสังขารประมาณนึงอะค่ะคุณต้น
ครับ
ค่ะก็เลยทานตัวนี้อยู่3 วัน เช้า2เย็น2แรกเริ่มอ่ะดิฉันเดินขึ้นรถไฟฟ้ามันได้ค่ะอาจารย์แต่ตอนลงมันไม่ได้อาจารย์ต้องเกาะราวลงมา นั่นนะคะ
อืม
แล้วทีนี้เอาละเราจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วอะภายใน7 วันนะคะอาจารย์ทีนี้พอกิน3 วันแล้วมันดีขึ้นค่ะ ดิฉันก็เลยลองไปใหม่ลองไปขึ้นรถไฟฟ้าใหม่อะค่ะ
ท่าเดิม
ท่าเดิมเลย
อ่า ลองดูซิว่าจะลงได้ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงฮะ
ได้แต่ว่ายังไม่ดีเท่าที่ควร
ยังไม่คล่อง
ใช่ค่ะทีนี้เพราะมันเพิ่ง3
อ๋อ
วันเองอาจารย์ทีนี้เราดิฉันก็เลยกินใหม่
อ่าฮะ
แล้วทีนี้ตอนที่มันเป็นอยู่ทรมานมากนะคุณต้น ใส่กางเกงไม่ได้อะค่ะอาจารย์ดิฉันต้องนั่งบนเตียงอะค่ะ
ครับ
เพราะไม่งั้นล้มเพราะมันเป็นทั้งสองข้างค่ะ
คือยืนใส่ไม่ได้
ใช่ยืนใส่ไม่ได้เลย
ต้องนั่งใส่กางเกง
ใช่ค่ะนั้นเลยค่ะ
อ๋อ อาจารย์น่าจะผมว่าน่าจะเป็นข้อ อักเสบ
อือฮึ
คือ คงจะไม่ถึงเสื่อมเพราะว่ายังอยู่สาวอยู่
อ๋อเหรอคะ
<laughs>
<laughs> 52ค่ะ
52ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเสื่อมแล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
ล่ะ
<laughs> น่าจะมีเสื่อมอยู่บ้าง
มีเสื่อมอยู่บ้างแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าการนั่งเกร็งอยู่นะคะ
ดิฉันก็คิดอย่างนั้นค่ะ ใช่ค่ะ
อันเนี้ยมันก็
อืม
อาจารย์
จะทำให้เกิดการอักเสบ
แล้วนั่งนาน
ใช่ค่ะ
นั่งนานด้วยค่ะ
เออนะครับ
นั่นคือข้อผิดพลาดของดิฉันเลยค่ะ
อ่าฮะแล้วส่วนที่หายดีขึ้นนะครับอาจารย์ จากการทานสูตรสีชมพูครับอาจารย์พิเชษครับ
ครับ คือบางทีในห้องนี้อาจจะเบื่อแล้วเพราะวันนี้หลายรอบในเรื่องเดียวกัน
ค่ะ
แต่ว่าเวลาออกรายการมันจะเป็นครั้งแรกนะผมขอพูดซ้ำอีกทีแล้วกันนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ที่บ้าน กรณีนี้คือมีข้อเสื่อมเกิดขึ้นแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คงจะมีอักเสบแน่นอนนะฮะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
กรณีอย่างเนี้ย
ค่ะ
ร่างกายไม่ปกติแล้ว
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันไม่สมดุลแล้ว
ค่ะ
เม็ดเลือดขาวหลั่งสาร3ตัวเยอะไปในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาก็บอกว่าสาร3ตัวที่หลั่งมากไปเนี่ยก็คือ
ค่ะ
TNF alpha
อ๋อ
interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 หลั่งมากกว่าปกตินะครับจริงๆทั้งสาร3ตัวเนี่ยมันเป็นสารที่ดีนะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำให้สร้างร่างกายสร้างสิ่ง ภูมิต้านทานขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าเวลามากเกินไปปั๊บมันก็ไปโจมตีตัวเราเองก็เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเอง
ค่ะ
เป็น autoimmune นะครับเพราะอาการอักเสบก็เกิดขึ้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาการอักเสบเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ถ้าจะให้กลับสู่ปกติทำไงครับเราก็ต้องลดไอ้ที่มันมากๆเนี่ยให้ลงมาสู่ภาวะปกติซะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราจะทำได้โดยใช้แคปซูลสีชมพูนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีข้อมูลยืนยันนะครับจากการใช้4แคปซูลต่อวันเป็นเวลา15วันครับนะ
ค่ะ
แล้วก็ เปรียบเทียบกับคนที่กินแป้ง
ค่ะ
นะในเวลาเดียวกันขนาดเดียวกันเจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูแล้วก็เปรียบเทียบดูช่วยสาร3ตัวที่เรากังวลเนี่ยมันได้หลั่งมากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้กราฟตรงนี้นะครับซึ่งจะขยายออกมาดูว่าคนที่
ค่ะ
กินแคปซูลแป้ง นะฮะแคปซูลแป้ง
อือฮึ
เราก็จะบอกมีได้สารมาได้ปริมาณมาตรฐานมาอย่างนี้ครับ3ตัว
ค่ะ
คนที่กินแคปซูลสีชมพูของเรา มันจะหลั่งน้อยลงเยอะเลยเกือบจะติดดินเลยนะครับ
อืม
ลดลงเยอะไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการอักเสบรุนแรง
อ๋อค่ะ
นะครับเมื่อมันหลั่งน้อยลงอาการอักเสบก็ลดลงอย่างรวดเร็วเหมือนกัน
ค่ะ
interleukin 6ก็เหมือนกันนะครับ interleukin 17 คนที่โรคแพ้ภูมิตัวเองถ้า interleukin 17เนี่ยมันมีเยอะโรคแพ้ภูมิตัวเองก็จะรุนแรงมากทีเดียวเพราะนั้นมันมาลดลงตรงนี้ก็แน่นอนนะครับอาการแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลายแหล่หายอาการอักเสบก็จะหายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
และในระหว่างนี้ วันที่3ที่บอกว่ายังไปเหยียบแล้วมันยังสึกๆอยู่นี่นะครับก็ไปอีกสัก
ค่ะ
2-3 วันมันก็จะเริ่มมีการสร้างมวลกระดูกอ่อนเกิดขึ้น
อืม
ค่ะ
นะมวลกระดูกอ่อนก็เกิดขึ้นจากการที่เรามีมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก
ค่ะ
มันมีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูก
ค่ะ
รวมทั้งมวลกระดูกอ่อนด้วย
ค่ะ
เพราะในที่เราเหยียบแล้วกระดูกสองท่อนมันเริ่มแตะกัน
ค่ะ
เสียดสีกันมันก็เริ่มเสียดสีกันน้อยลง
ค่ะ
และในที่สุดก็ไม่เสียดสีกัน
อ่า
ใช
ในที่สุด่เพราะอาการก็หายไปนะครับ
ใช่ค่ะอ่า
ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำ หลังจากที่เรามั่นใจว่าอาการเหล่านี้มันหายไปแล้ว
ค่ะ
ถอย
ถอยใช่ค่ะตอนนี้ถอยแล้ว
นะครับครับถอยนะครับ ตอนนี้ถอยแล้วแล้วเปลี่ยนใช้อะไรครับ
ค่ะ เป็นสีเขียวค่ะ
เป็นสีเขียว
โอเคครับ
เช้าเม็ดเย็นเม็ดค่ะ
ครับ
อ๋อมา
ครับ
ใช่
เช้าเม็ดเย็นเม็ด
ครับ
ค่ะนั่นนะคะ
ก็จะมีการสร้างมวลกระดูกต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
อืม
คือคงต้องสร้างต่อนะครับเพราะภาวะนี้ภาวะเสื่อมมันกำลังเข้ามา
ซึ่งโอกาสที่จะกลับมาเจ็บเหมือนเดิมก็เป็นไปได้
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราหยุดใช้
ค่ะ
เพราะว่ามัน
อ๋อถ้าหยุด
ครับ
อ่า
ถ้าเราหยุดใช้เพราะว่า
อ่า
ภาวะเสื่อมมันเกิดขึ้นแล้วอะนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามสร้างมันขึ้นมา
ซึ่งสูตรสีเขียวเนี่ยจะช่วยเพิ่มไป
สร้างนี้ตุ
ครับช่วยเพิ่มเรื่อยๆแต่ไม่ต้อง
เรื่อย
อ๋อ
ใช้เยอะนะฮะไม่ต้องใช้ถึง4เม็ดสีเขียวนี่ใช้วันละ2เม็ดก็น่าจะพอนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าตอนปัจจุบันดิฉันก็เช้าเม็ดเย็นเม็ดค่ะ
ครับ ครับ ครับแล้วนอกจากนี้ก็จะมีการสร้างเม็ดเลือดขาว
อือฮึ อือฮึ
ที่ไปสร้างความสามารถของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
ๆอืม ครับ
ค่ะ
ป้องกันไม่ให้ติดเชื้อหวัด
ค่ะ
ไม่ให้ติดเชื้อแบคทีเรียไวรัสได้ง่าย
อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
H1N1 H อะไรทั้งหลายแหล่เข้ามาเราโอกาสติดยากครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับทุกวันนี้ดีขึ้นละ
ดีขึ้นแล้วค่ะทุกวันนี้ไม่มีอาการแล้วค่ะ
ไม่มีอาการนะฮะ เอาละครับขอบคุณมากครับ
อือฮึ เอ่อ